โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Channel อ่า Max เช่นเดิมเนาะ ก็อยู่ในเกมเกมเดิมนะครับ ก็คือ Blackdesert ออนไลน์ ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องดีกว่า เป็นการอัปเดตทั้งส่วนมากนะครับ week นี้ถือว่าไม่ได้หนักหน่วงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ออกไปในแนวกลางๆนะครับ ยังไม่ได้เจออะไรหนักเท่าไหร่ อ๋อ ถ้าหนักจริงๆน่าจะเป็นพวกคอนเทนต์กิลนะครับ ประมาณนี้ ก็อย่างที่คุณรู้นะครับ เซิร์ฟไทยอัพมาล่าสุดก็มีปรับอาชีพนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีในด้านของ Elixir นะครับ อันนี้ก็เข้าไปจริงครับ อย่างที่เราได้ตั้งเป้าไว้นะครับ <laughs> ก็คือ Elixir ที่ว่าไม่ต้องไปผสมแล้ว ก็คือทำมาปุ๊บ จะได้เป็นขวดเขียวขวดฟ้าเลยขวดใหญ่เลยนะครับ ไม่ต้องไปหวังพึ่งไอ้เจ้าน้ำตาของอาวนะครับ ที่ทำให้เป็นยาปาร์ตี้ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็รวมดิสได้นะครับ แล้วก็ที่เข้ามาก็คือจะเป็นเรือกิวนะครับ เรือกิวนี่ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการที่คุณทำเรือกิวอัพไปอีกขั้นหนึ่งก็ควรจะทำนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกิวที่ว่าอยู่กันอยู่แล้ว ยังไงก็ทำไว้ไม่เสียหายนะครับ เรือกิวเนี่ย แล้วก็สามารถไปได้หลายคนนะครับ คิดซะว่าเป็นคาแรคที่ลำใหญ่กว่าเดิม แล้วก็มีมินิเกมนะครับ กดถูกจังหวะก็เร็วขึ้นนะครับ กดพลาดก็เรือน่าจะช้าลงนะครับ อันนี้ก็น่าจะโทษกันไปโทษกันมาได้นะ อุ้ยมันมี ถ้าคุณดูรูปนะครับ มันจะมีฟองด้วยนะ อ๋อ มันรูปเล็กอยู่ดีอ่ะ ผมซูมให้ได้ไหมเนี่ย ซูม อ่ะ คุณสังเกตนะครับ ถ้าเกิดกด fail นะ นี่นี่ แล้วมันจะฟ้องตรงนี้ครับ เนี่ย อันนี้คือคนที่กดผิดนะครับ ก็จะเป็นมินิเกมเข้าไปในแต่ละจุดนะครับ แล้วก็ทำการโบกไม้พายเรือ กดถูกเรือก็จะเร็วนะครับ กดไม่ดีเรือก็จะช้าประมาณนี้ แถมมีการฟ้องด้วยนะครับ บอกตัวตนด้วยว่าใครทำ <laughs> อันนี้ก็อาจจะดีและไม่ดีครับ สนุกสนุกกันไป เอ่อ แล้วก็ที่ยากก็คือน่าจะเป็นพวกของแต่งเรือนะครับ เอ่อ ของแต่งเรือที่ไม่ใช่ชุดแฟร์นะ เป็นพวกแบบ เอ่อ หัวเรือ ใบเรือ แล้วก็อะไรพวกนี้ครับ คุณต้องตีบวกขึ้นมา ก็จะตันที่ขอบฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าขอบฟ้าตียากหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูน่าจะเอาเรื่องนะครับ ยังไงก็หลักการตีจะคล้ายๆกับพวกเกือกม้าคองดันโลนะครับ หรือพวกชุดม้าอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเกิดว่าคุณตีหกติดก็คือจะเป็นเจ็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดเฟลล้มเหลวก็จะลงมาเหลือหกเหมือนเดิมนะครับ เอาง่ายก็คือเริ่มมีการลดขั้นตอนตั้งแต่หกขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการเซฟขั้นที่หก ซึ่งแปลว่าการที่คุณจะตีบวกสิบได้นั้นก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ ดังนั้นก็ต้องทำใจนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าใช้เฟลมีผลเยอะป่ะนะครับ นี่ก็เซิร์ฟไทยคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนุกคอนเทนต์กิวก็ยังสามารถทำเรือได้อยู่นะครับตอนนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากของเซิร์ฟไทยนะครับ แล้วก็เราข้ามมาดูของอัปเดตนะครับ อันนี้เขาแจ้งอัปเดตถึงวันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ หรือก็คือวันพรุ่งนี้มะรืน สิบเจ็ด นะครับ อัปเดต ก็เขาจะเจนนะครับ ก็คือมีการอัพ เอ่อ สามารถไปศาลาสีดำนะครับ ได้โดยการวาร์ปทันทีเลย แล้วก็ลดความซับซ้อนของอาการเก็บรวบของอุปกรณ์เก็บรวบรวมนะครับ แล้วก็หินแปรสภาพ แล้วก็ปรับปรุง tutorial ของตัวละครนะครับ ปรับปรุงเนื้อเรื่องอะไร อันนี้เจ้าเขาจะเจ็ดมาสามอย่างคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มาดูของเซิร์ฟ อันนี้เซิร์ฟ เอ่อ เกาหลีหรือเปล่าวะ เกาหลีอยู่นี่ ดูของเกาหลีก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเกาหลีจะแจ้งใกล้เคียงกับไทยนะครับ ก็เอาง่ายคุณดู patch เกาหลีเนี่ยแปลว่าน่าจะเข้าไทย <laughs> วันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็มีการปรับปรุงอาชีพนิดนึงนะครับ ก็ คร่าวๆมีเข้าผม buff เยอะเหมือนกันนะ อาจจะไม่ใช่ buff นะครับแต่มันปรับมาเยอะอยู่ มีทำ buff และ nerf นะครับ อันนี้ต้องไปศึกษาเอง ซึ่งอาชีพก็เยอะแล้ว ผมไม่ได้เล่นทุกตัวแล้วตอบไม่ถูกเหมือนกันอันนี้ เดี๋ยวจะข้ามไปนะครับ ตัวละคร แล้วก็อันนี้เป็นการเข้าสู่ศาลาสีดำแบบอัตโนมัตินะครับ ก็อาจจะกดคลิกแล้วก็คือเดี๋ยวจะมีน้อง ที่เป็นราชนีโดกิบีครับพาเราวาร์ปไป อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าประมาณนี้นะครับที่เขาแจ้งไว้ คือแค่คุณอยู่ที่ไหนก็ตาม อย่างอยู่เวเลีย กดเรียกน้องกระเป๋านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตีบอสได้เลย ตีเสร็จก็จะพากลับมาใน location เดิมนะครับ จอดไป ตอนนี้ถือว่าสะดวกขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติเมื่อก่อนนี่จะไปทีนึงต้อง โอ้โห ไปโดด ไปโดดท่อแล้วครับ แล้วก็เดิน เดินทั่วเมืองฝั่งเกาหลีนะครับ แล้วก็ อันนี้เจอล่อ trade นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรเนาะ เรื่อง trade นี่ยังคิดว่าทำไปยังไม่คุ้มอะครับ อันเนี้ยข้ามไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอเขาปรับให้มัน smooth แล้วคุณค่อยว่าดีก็ได้ เกาหลีก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เจ้าเซิร์ฟไทยก็คงอัพประมาณนี้แหละ อ๋อ แล้วก็นี่ tutorial นะครับ ที่คุณจะปรับเข้าไทย โอเค ของ ไทยอ่ะเกาหลีมีเท่านี้นะครับ ไปดูของ Global Lab Global Lab ที่เพิ่มมาก็คือจะเป็น เอ่อ การวาร์ปของ แมกนัสนะครับ แมกนัสหรือแมกนูสนั่นแหละสักอย่าง นั่นเรียกแมกนูสได้ครับ ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยคุณจะใช้ค่าเดินทางแพงนะครับ แต่เขาปรับใหม่นะจะใช้แค่ ห้า เอ็ม เนาะ เดี๋ยวว่า นี่นี่ อันนี้คือเขายกตัวอย่างนะครับ Endless Winter Mountain นะครับ ก็คือ เอ่อ ภูเขาหิมะนิรันดร์นะครับ นิรันดร์ Endless นิรันดร์เหรอวะ น่าจะประมาณนั้น ภูเขาหิมะนิรันดร์นะครับ แล้วก็ไป Land of the Morning นะครับ ใช้เงินทั้งหมด ยี่สิบ เอ็ม นะ เดินทีนี่ โอ้โห แพงอยู่ เขาเลยปรับใหม่นะครับว่าเดินทางทุกอย่างนะครับ ห้า เอ็ม เท่านั้นนะครับ ไม่เสียนะ อะไรทั้งนั้นเลย เราก็ไม่แน่ใจว่าวาร์ปอะไรจะดีขึ้นหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้ว่า ห้า เอ็ม นี้จะพาคุณไปที่หมายของคุณ หรือไม่จะพาคุณไปหน้าเดสก์ท็อปนะครับ อันนี้ก็ต้องดูอีกที ของ อันนี้ของ Java Lab นะครับ เราก็มีการปรับประดับ สังเกตนะ ผม spoil นะ ไม่รู้ spoil ได้หรือเปล่า แต่ดูจากรูปทรงอะครับ เขาบอกว่ามีการลบ item พวกนี้ออกนะครับ ก็คือคุณสังเกตนะ มันจะมี Basilisk Belt แล้วก็ Kadi Ring นะครับ ก็คือเป็นแหวน แหวนคาตีแหละ แล้วก็โอคิลาดนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อก่อนเวลาผสมอะครับเราต้องเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมาผสมกันนะครับ อาจจะ สามสี่ ชิ้นเพื่อกลายเป็น Snake Skin Belt นะครับ อันหนึ่งหรือว่า เออเขาเรียกว่าอะไรดีทำเป็นแบบหนังงู แล้วก็เอาหนังงูไปผสมกับเศษบาซิลิสอะไรพวกเนี้ยถึงจะได้กลายเป็นบาซิลิสนะครับ ก็คือคุณต้องใช้ของผสมประมาณ เก้า ชิ้นนะครับ ซึ่งโอ้โหโคตรยาก แล้วราคามันก็ไม่ได้แพงเนาะ <laughs> คุณเสียเวลาเก็บนานมากเพื่อเงิน สี่สิบ เอ็ม แต่ที่ผมไม่ชัวร์นะ อยู่ดีเขาก็บอกว่าไอ้ของพวกเนี้ยไม่ต้องใช้ละ เดี๋ยว เปลี่ยนไปว่า drop แหวนแล้วมั้งหรือเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นในการผสมแทนนะครับ ก็คือน้อยลง ก็จะจากที่คุณอ่านนะครับ ก็จะมีหนึ่งอัน แล้วจะบวกกับอันนี้นะครับ ก็คือจะอารมณ์คล้ายๆกับชิ้นส่วนดำชิ้นส่วนแดงที่ผมดูนะ เนี่ยใช้สองชิ้นอันนี้นะครับ บวกกับอันนี้ ก็แปลว่าน่าจะปรับให้มันคล้ายๆชิ้นส่วนดำชิ้นส่วนแดงนะครับ ในส่วนของบาซิลิสแหวนคาตีแล้วก็ชิลานนะครับ ทีนี้ก็เกิดความสงสัยขึ้นอย่างหนึ่งว่าถ้าเขาปรับอย่างเงี้ยมันแปลว่าอนาคตอาจจะมีเป็นตะเกียงเดเคียเข้ามาหรือเปล่าในสามจุดนี้ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมี อันนี้เป็นแค่การเดานะครับ แต่ว่าปรับมาอย่างนี้ต้องมีหลายอย่างนะครับก็ไม่น่าปรับโดยไร้จุดหมาย แล้วก็อย่างที่คุณได้รู้นะครับ อันนี้คือเกริ่นไป week ที่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อมูลมันเป็นเหมือนข้อมูลลอยๆอ่ะยัง confirm ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ confirm แล้ว ก็คือเป็นเอ่อตะเกียงนะครับ ตะเกียงตะเกียงเดเคียของอาร์คมานนะครับ แล้วก็ฮิเทีย ซึ่งเขาบอกว่าไอ้จุดเนี้ยใช้ เอ พี กับ ดี พี ประมาณ สามร้อย นะครับ แล้วก็ในจุดที่ฟาร์มจะเป็นเสานะครับ จะคล้ายๆกับตัวเล็มเลย ก็คือประมาณว่าไปเปิดตรงเสา แล้วมอนก็ออกมาแล้วก็ตีมอนนะครับ ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่ายังไงฮิตเทียกับอาร์คมานก็เป็นที่ที่ฟาร์มและ drop ดิสนะครับ ดิสนี่คือเป็นของที่ค่อนข้างดีนะครับ ข้อสังเกตเนาะเป็นเสาอย่างนี้นะครับ มีทั้งฮิตเทียและอาร์คมานนะครับ ก็อันนี้เป็นอาร์คมานอาร์คมานแนะนำ เอ พี เป็น สามร้อย นะครับ ดี พี จะ สี่ร้อย ก็อันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะฟาร์มไหวหรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่าบอลโหดป่ะนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดสเกล เอ พี แค่ สามร้อย อ่ะ คงไม่แรงเท่า สามหนึ่งศูนย์ สามสองศูนย์หรอกมั้ง คิดนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็หน้าแปลกก็คือของที่ drop ก็คือเป็นเดโบเรจ้านะครับ earring ก็คือแปลว่าต่างหูเดโบเรจ้า drop ที่นี่นะครับ drop ทั้งต่างหู drop ทั้งต่างหูทุกกาด แล้วก็คาพาร์ตนะครับ แล้วก็สกอร์ไวเทนอาร์เซติกอะไร อ๋อ นี่คืออันนี้ครับดิสสาม แล้วก็นี่ครับ คอมพาร์ต คอมพาร์ตก็คือ เอ่อ อันนี้เป็นชิ้นส่วน เอ่อ อะไรนะ เข็มทิศ เข็มทิศถาวรนะครับ ไอที่มันไว้คอเพื่อนอ่ะ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน ซึ่งก็อันนี้ผมเล่นมานานนะ แต่ก็ไม่ได้ฟาร์มหนักเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็เลยเข็มทิศก็ไม่มีนะ เอาจริงผมไม่มีนะ <laughs> ก็ยังไม่เคย drop นะครับ ก็อันนี้จะถือว่าเป็นเฮ้ย ประมาณว่ามันมีที่นี่เป็นเดเชียเหรอ แปลว่าก็น่าฟาร์มเนาะ อะไรใช้คิดอย่างนี้นะ แล้วก็แน่นอนนะครับ มีอาร์คมาก็มีฮิเทีย ฮิเทียก็มีเหมือนกันนะครับ มีให้ฟาร์ม แต่ประเด็นคือ ถ้าคุณอ่านตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าจุดที่ใช้ในการฟาร์มอ่ะ มีแค่สอง location นะครับ ซึ่งฟังดูแล้วน่าหดหู่ใจเนาะ ที่ว่าแบบ เฮ้ย ทั้ง loop คือทั้งเซิร์ฟอะ แม่งมีที่ให้ฟาร์มสองที่อะ แค่คิดก็คือแบบ โอ้โห ก็น่าจะไม่ ก็น่าจะแบบ ติดปัญหาที่ว่าไม่มีที่ฟาร์มนะครับ ดูจงใจเหมือนเกมอยากให้เราไปซัดกับคนตรงนั้นนะครับ เพื่อจะได้มีที่ฟาร์ม โอเค นี่ก็เป็นแนวคิดนะครับ แล้วก็เช่นกัน ฮิเทียก็เป็นสองจุดเหมือนกันครับที่มี ยังไงก็ โอ้ผมกดผิด ผิดผิดผิด ยังไงก็ตรงนี้ไปฟาร์มกันได้นะครับ ไม่น่าจะแย่เท่าไหร่ ฮิเทียก็เหมือนกันเป็นเสา อารมณ์จะคล้ายโกเลมนะครับ เปิดแล้วก็เดี๋ยวมีมอนออกมาเรื่อยๆ ของที่ drop ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น ต่างหูเดเวลจ้านะครับ เอ่อ สร้อยทุนจาด ต่างหูทุนจาด คาพาร์ท ทิศสาม แล้วก็ในส่วนเข็มทิศนะครับ ใครที่มีความฝันหรือว่าจะล่าฝันก็ไปกันได้นะครับ อันนี้ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เฮ้ย ทำไมมันเขียน เอ พี สองร้อยห้าสิบเนี่ย อ๋อ มันอาจจะเป็นแค่รูปหลอกนะครับ รูปของตัวธรรมดา ถ้าไม่ธรรมดามันสองร้อยห้าสิบ แต่ก็นี่เขียนว่า เอ พี สามร้อย นะครับ จะ ดี พี สี่ร้อย ก็ไม่รู้ว่ายากหรือเปล่า แต่ว่าก็น่าไปฟาร์มนะครับ อันนี้ มันก็ปรับความ smooth เลย คร่าวๆมีแค่นี้นะครับ โอเค แต่ว่าแลบก็คงมีเท่านี้แหละครับ ก็คือมีวาร์ปฟรี แล้วก็มี เอ่อ ตะเกียงเข้ามาสองอันนะครับ แนะนำว่าช่วงนี้เดี๋ยว ถ้าอันนี้มาเข้า global นะครับ ถ้า week หน้าหรืออีกสอง week เข้า เอ่อ เข้าเซิร์ฟเกาหลีก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนี่คือ มีสเก็ตพระจันทร์เท่าไหร่ก็เตรียมตัวขายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวราคาน่าจะลงเยอะ เพราะคนน่าจะฟาร์มเยอะ โหนี่จะเริ่มลงกันแล้วเนี่ย อืม ถือว่าโอเคอยู่แหละ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เอ่อ โอ้ยผมชื่อด้วยละ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ